อย่างนี้พี่ต้องไลฟ์ขายใน Facebook
ใช่ค่ะ โควิดทำเรา
<laughs> ต้องแบบว่าเป็นการขายแบบใหม่อะพี่ฝ้าย โอเค
หาออเดอร์หาออเดอร์อย่างเดียวเลยค่ะช่วงนี้
ต้องหาออเดอร์แล้วไปส่งลูกค้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้ออเดอร์มา
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้ตุ๊กก็พามา เจอกับแม่ค้าสุดสวยสุดแซ่บที่
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดิการกองทัพบกนะคะ คุณพี่ฝ้ายของเรานะคะ
พี่ฝ้ายสวยๆนะคะ
<laughs> สวยมาก Protect นะคะ ทุกอย่างนะคะ สะอาดปลอดภัย และก็ที่สำคัญรสชาติอร่อยนะคะ นี้ก็พี่เขาบอกว่าเงียบๆนะคะ ไม่มีคนเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนการขายมิติแบบว่ามีรับออเดอร์
รับออเดอร์ข้างนอกค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs> ทุเรียนเลยเหรอ อ๋อ โอ้ทุเรียนก็ยังไม่กล้ากินอ่ะ แพงเกิน ทำใจไม่ได้ กินมะม่วงก่อนแล้วกัน
โลเท่าไหร่ตอนนี้
ถ้ามันอร่อยก็140 150อ่ะพี่ฝ้าย
ทุเรียนนะคะ
ใช่ แบบดีๆก็160ก็มี
อืม
แบบเกรดดีๆก็180หรือที่ขายส่งก็ร้อยแบบดีๆอร่อยก็140อ่ะหมอนทองอ่ะ
อ๋อค่ะ คุณน้องสบายดีนะคะ
หนูเหรอคะ
จ้ะ
สบายมาก happy ค่ะยูทูบเบอร์ค่ะพยายามจะ
ใช่ ติดตามอยู่ตลอดเลย
ทำให้สำเร็จค่ะพี่
ตลอดติดตามอยู่ตลอดนะคะ
ขอบพระคุณมากนะคะพี่
ค่ะ
เนี่ยพี่ทำได้นะ ให้ลูกสาวทำช่องให้ โหลดมา เอ๊ะ
อ๋อเดี๋ยวให้ลูกสาวทำให้
ของ YouTube เพราะว่า YouTube เนี่ยหนูว่าดีนะ เพราะว่าแบบว่า คือเราหาคนติดตามแค่1,000คนใช่ป่ะ
จ้ะ
คือก็ไปดูนี่แหละ ก็คนที่ทำช่องนี่แหละ
จ้า
เขาก็อยากจะแบบว่า มีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ย ไปดูไปเยี่ยมไปคอมเมนต์
อือหือ
แล้ว1,000คนน่ะไม่เยอะพี่
จ้ะ
ถ้าทำจริงๆอ่ะ แล้วก็ มีวิธีการแบบไลฟ์สดมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจ้ะ
ให้มันได้ชั่วโมง
จ้ะ
เขาเอาผ่านก็คือ1,000ผู้ติดตาม1,000คน
1,000 คนนะคะ
ค่ะ แล้วก็เวลานี่ก็คือ 4,000 ชั่วโมงตามกฎ YouTube เขาถึงจะมีจดหมายมาให้
อ๋อ
ข้าวไก่อบไหมคะ
ขายช่วยขายด้วยค่ะช่วยขายหน่อย
<laughs> สวัสดีค่ะ มีคนดู1คนตอนนี้
ตอนนี้หนึ่งคนทานอะไรคะ สั่งได้ค่ะ ข้าวมีนะคะ
ช่วงนี้มันคนไม่ค่อยนี่นะพี่เนาะฝั่งนี้คนไม่เดิน
ใช่ ฝั่งนี้คนไม่เดินเลยดูเงียบ ช่วงเที่ยงยิ่งไม่มีเลย
ไม่มี
ถ้าขายตอนเช้าได้นี่ขายไปเลยช่วงเช้า
ก็ไลฟ์ขายตอนใน Facebook ก็ได้
จ้ะ
สามารถออเดอร์ได้นะคะ คุณฝ้ายไปส่งได้นะคะ
ส่งได้ค่ะ
ไม่ว่าจะที่วิชัยยุทธที่ใกล้ที่ไกลนะคะ ตรงสวัสดิการกองทัพบกนะคะ ไป
ตอนนี้ลูกค้าประจำคือข้าวมงกุฎ
สวัสดีค่ะ คุณหง Channel นะคะ วันนี้อยู่ที่สวัสดิการกองทัพบกค่ะ วันนี้พามากินร้าน
แซ่บเล้ง
แซบเล้งเล้งแซบข้าวต้มทรงเครื่องนะคะ แต่พี่เขาเนี่ยจะขายเป็นพวก
พวกข้าวข้าวต้ม
ข้าวต้มข้าวไก่อบหมูอบนะคะ
ข้าวหมูอบ จ้ะ
นี่นะคะแม่ค้าคนสวย
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สู้ๆนะคะ โควิดค่ะ โควิดช่วงนี
โควิดต้องผ่านกันนะคะ
้ ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยนะคะ แต่ต้อง
ต้องสู้
หาลูกค้าค่ะ
ทุกอย่างต้องสู้ ต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ
ใช่แล้วสู้ๆนะคะ
ขอบพระคุณนะคะพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถูกอร่อยนะคะ
ค่ะ
40 บาทเท่านั้น
กล่องละ40 ค่ะ
กล่องละ 40 บาท
ออเดอร์มาได้นะคะ
พี่ฝ้ายสวัสดิการกองทัพบกนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่
ค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเส้นหมี่แห้งต้มยำ
ก็จะให้ดูนะคะ อาหาร ต้มเลือดหมูนะคะ มีเฉาก๊วยนมสดนะคะก๋วยจั๊บยวนพี่สวัสดีค่ะพี่แหม่มนะคะ มีเฉาก๊วยนมสดก๋วยจั๊บยวนเส้นสดนะคะ แถวอยู่แถวสามเสนค่ะ สวัสดิการกองทัพบกนะคะ ก็คือสามารถให้คนทั่วไปเนี่ยมาทานได้นะคะ ไก่ทอด ไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ มีโครงไก่ หนังไก่กับกรอบนะคะ ข้าวนี่ก็มีนะคะ อาหารญี่ปุ่น ข้าวหน้าซาบะ ปลาดอลลี่ ปลาแซลมอนนะคะ ที่คนขายนะคะ สุดหล่อ อร่อยมากเลยนะคะ ถ้าแวะมาผ่านมาทางนี้มาอุดหนุนได้นะคะ กล่องเท่าไหร่นะคะพี่
อันนี้7955 จ้า
อ๋อ ก็ถ้าเป็นปลาซาบะก็จะถูกหน่อยนะคะ 55 ถ้าเกิดเป็นแซลมอนอย่างดีก็
จ้า
79 เกี๊ยวซ่า
ที่ห้องไม่มีทำให้ <laughs> พ่อค้าทำที่นอก
เหรอ
ยามีแค่สองเมนูจ้า
แต่เกี๊ยวซ่าเนี่ยหนูว่าคนจะซื้อเยอะนะ หนูชอบกิน
มันไม่มีมือต้องรอสักพัก
เหรอ ไว้มืองอก อีกสัก2มือ
จ้าขอบคุณมากจ้า
คุณค่ะ นี่นะคะ มี น้ำผักผลไม้ปั่น แม่ค้าก็สวยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs>
แม่ค้าสวย
สวยมาซื้อได้
รับประกันความอร่อยด้วย
รับประกันความอร่อยใช่ไหม นะคะ มาได้นะคะ ที่สวัสดิการกองทัพบกนะคะ ผลไม้ก็มีราคาถูกนะคะ นะคะ มีหมด พวงมาลัยก็มีนะคะ ไหว้พระไหว้เจ้า สวัสดีค่ะ คุณป้า <laughs> ฉลากกินแบ่งก็มีนะคะ 16 นี้รวยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ออกแน่ใช่ไหม
ใช่ค่ะพรุ่งนี้จ้า
พรุ่งนี้นะคะ
นี่นะคะ
มาได้นะคะ ตรงสวัสดิการกองทัพบกสามเสนนะคะ มาอุดหนุนพี่เขาได้
สุดเลย
ชุดละ2ใบนะคะ
5 ใบ 15 ใบมีจ้า
มีทุกใบนะคะ โอเค คุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี้ก็ น่ากินนะคะ แหนม ไส้กรอกอีสาน มันหวาน มันญี่ปุ่น โอ้ยพ่อค้ายิ้มต้อนรับเลยอ่ะ
ครับสวัสดีครับ เลือกกันได้เลยครับ
เอาแบบไม่จิ้มถุงมือค่ะ
ไม่จิ้มนะครับ 30 50 ครับ
โอเค
ไม้เท่าไหร่อ่ะ
ลูกชิ้นหมูน้ำกะนะคะ นี่ก็อร่อย
มีเท่าไหร่ไปเดี๋ยวเอาเอ็นสองไม้แล้วก็เนื้อสองแล้วก็เต้าหู้อันหนึ่ง
มันก็จริง ก็ไปซื้อที่ใหญ่กว่านี้มาดิ
มี นะคะ ร้านขนมต่างๆ ตอนนี้ก็จะพาเข้าไปที่ ข้างในซูเปอร์ของสวัสดิการกองทัพบกนะคะ มั่นใจได้นะคะ ถ้ามาช้อปปิ้งที่ทหารก็จะมีวัดไข้สกรีน
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะพี่
ครับผม
นะคะ นี่เป็นสวัสดิการของกองทัพบกเขานะคะ ก็เปิดให้คนทั่วไปมาช็อปได้นะคะ คือจะมาซื้อนมซื้อครีมมี่ไปทำ คาโบนาร่านะคะ ฉลอง1,000 subscribe นะคะ น้องชายจะ เลี้ยงพิซซ่านะคะ ก็เลยจะ เมจิกโกน ลิสครีมมี่เทส มีพวก ผักโครงการหลวงขายด้วยนะคะ แต่สลัดหมดแล้ว หมดเร็ว จาก 40 บาท นี้เป็น อันนี้ 40 นะคะ ลูกไหน ว้าว เออ น่ากินเนาะ 40 บาท มีพวก เคปกูสเบอร์รี่ด้วยนะคะ มีทุกอย่าง
ยอดครับพี่
ถ่ายได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ๋อ งั้น จบแค่นี้นะคะ ไลฟ์สด สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ โอเค ค่ะพี่ ได้ค่ะ